ฮัลโหล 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 เฮียเหรอคะ วันนี้มาอยู่ไซต์งานเนาะ มานับรถดินให้น้องสาวค่ะ มาตอบแทนน้องสาวนะคะ <laughs> มาคุมรถดินให้น้องสาวค่ะ ถมที่ของน้องสาว น้องสาวฝาแฝดที่ว่าส่งกล้วยเรียน ที่ออกเงินเรียนให้กล้วยจบปริญญา มาพร้อมกับท่านพ่อค่ะ ท่านพ่อพระประธาน ท่านพ่อของน้องสาว ท่านพ่อของกล้วยด้วย พระประธานมาดูรถดินนะคะ ถมที่ให้น้องสาว จะพระประธานลงเสร็จแล้วลูกสาวประกอบให้สวยเชียว เย้ ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยินดีด้วยน้องสาวฝาแฝด
ทุกคนนะคะ
ค่ะ ทั่วหน้ากันเทิน
2500
65
2565
โอเค
ปีขาลทอง
ปีขาลทอง